เอาล่ะก็สวัสดีสวีดัสนะคะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องกาตุกาโตเกมเมอร์นะคะทุกคนวันนี้นะคะ ก็จะเป็นคลิปรีวิวกิจกรรมนะคะ ทุกคนถ้าพร้อมแล้วนะคะ ทุกคนไปรับชม intro กันเลยดีกว่าค่ะ เอาละค่ะทุกคนหลังจากรับชม intro เสร็จแล้วนะคะ ทุกคนก็เดี๋ยวมารีวิวกิจกรรมกันเลยดีกว่านะคะ ทุกคนอันนี้นะคะทุกคนก็จะเป็นกิจกรรม top up เติมหนึ่งเพชรได้บัตรสร้างห้องนะคะ ทุกคนอย่าลืมมาเติมกันด้วยนะทุกคนแล้วก็จะเป็นฉลองปาร์ตี้สยองฉลองแลกของนะคะทุกคนนี่ค่ะทุกคนอย่าลืมมาแลกชุดแลกอะไรกันด้วยเนาะแล้วก็อันนี้ค่ะทุกคนก็จะเป็นภารกิจเส้นทางนักสู้ค่ะทุกคนแค่ให้ทุกคนแลกแค่ทุกคนนะคะ เก็บสะสมเจ้าโทเค็นตรงนี้นะคะ แล้วก็นำมาแลกของรางวัลก็จะมีเป็นโปรไฟล์ฮาเซนพื้นหลัง แล้วก็ airboard ค่ะ ร่ม แล้วก็แมสนี่ นี่ค่ะ ใครอยากได้นะคะ ทุกคนก็สามารถมานี้ได้นะทุกคน ถ้ามีได้ยินเสียงลมก็ต้องกราบขออภัยด้วยนะคะทุกคน ส่วนตรงนี้นะคะก็จะเป็นแค่เก้าวันนะทุกคนคู่หูนักซิ่งนะทุกคน คู่หูสุดซิ่งค่ะทุกคน อันนี้ก็คือสร้างห้องครบ ก็ได้รับไป ก็คืออย่าลืมมาสร้างกันด้วย ตรงนี้นะคะเป็นภารกิจค่ะทุกคน เล่นครบห้าเกม ได้บัตรสร้างห้องคู่หูนักซิ่งหนึ่งใบ เล่นครบสิบเกม โหมดคู่หูนักซิ่งนะคะ ต้องย้ำว่าต้องเป็นโหมดคู่หูนักซิ่งเท่านั้นนะคะทุกคน ก็คือได้รับอีกสามใบ แล้วก็เล่นครบยี่สิบเกมนะคะ ทุกคนได้เป็นตัวโลโบนะคะทุกคนแข็งแรงทนทานต่อไอซ์วอลนะคะทุกคนโนโบนะคะ ทุกคนอยากจะบอกว่ามันมีข้อดีตรงไหนนะคะ ใครที่ยังไม่มีตัวละครยังไม่มีคู่หูโนโบตัวนี้ โนโบนะคะทุกคนมันจะสร้างโล่เสริมความทนทานให้กับไอซ์วอลหกสิบหน่วยนะคะทุกคน ก็นั่นแหละค่ะทุกคนอย่าลืมมาเล่นกันเนาะ อันนี้มาขึ้นว่าเล่นเลยอะทุกคน อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าคืออะไร อันนี้นะคะเก้าโมงก็ลองมาเข้าเกมแล้วก็ลองกดคำว่าเล่นเลยดูเนาะว่าได้หรือเปล่านะคะทุกคนนั้นก็ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กับช่องกระตุกโตเกมเมอร์ด้วยนะคะทุกบ๊ายบายค่ะ